สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะครับ วันนี้ก็มาผมกับผมชพลคนเมืองมุกกินแล้วครับวันนี้ พามากินเขาเลยครับ ขาหมูพี่น้องใหญ่ๆเลยครับ กับ แกงปลากระป๋องครับโอ้ แซ่บๆวันนี้ครับ มาพี่น้องมา ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องด้วยถ้ามีเสียงรบกวนครับวันนี้ มีเสียงตัดหญ้าครับหน้าบ้านเพราะว่าหน้าปล่อยมันเข่าเลยครับมันดังแท้ พี่น้องมา ที่ไข่แดงอยู่ดอกครับ โอ้โหสดหนึ่งห่อนๆครับนะครับ โอ้ใส่ วุ้นเส้นครับหรือว่าสินหล่อนบ้านเขาเอิญครับ อืม ปลาป้องครับ ใส่มือเลยพี่น้องบาดโอ้ยห่อนครับ นั่งเห็นแล้วพี่น้อง พอเข้ากับหอมบัวครับหอมป้อมหอม เคี่ยวครับ เกลือพริกกระเทียมครับ ครับขาหมูครับ เปื่อยไปน้อง อืม กระเทียมมาใส่ครับ มันไม่น้ำจิ้มครับมัน มันจิ้มมันหน่อย อืม แซ่บครับ ใส่ผักอีตูผักหอมมากเลยครับ ล่างใส่ปลาแดกครับ โอ้ ครับ ใส่พริกครับตำเมื่อไหร่ไม่แหลกครับนะครับ เปื่อยเลยครับเนาะยังไงมา ขายไงครับ ใส่มือเลยพี่น้องครับเส้นมันบริตัดนะครับ ไปหอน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  พอดีจะมากเห็ด กินแบบแสบมันเลยครับ มาครับ ว่าขอต่อให้พี่น้องคุณโต๊ะ โลกก็ครับ เมื่อไรก็ได้เร่งพี่น้องเอ้ยมีธุระมากินแต่เว้นนะครับ ฮอนครับฮอนฮอน สอมไปเอามาพี่น้อง โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ที่ดีดขัดครับวันนี้ มีอุปสรรคสู้มือครับ โทษมีเสียงห่อครับ ห่อเป็นมาลงดู ตำรวจตชดครับ อยู่มันอยู่ไกลบ้านนะครับตชดผมไกลบ้านผมนี่แหละครับ สำนักงานเพิ่น โอ้ พี่น้องพี่น้องว่ากินแต่ขาหมูนะ เดี๋ยวมันมันนะครับ ต้องสูบอะไรไปไหน อืม ตัดหญ้ากระดังกันนะครับ โอ้พี่น้องจับสิบวงนะครับ โอ้ตัวเดียวพี่น้องโอ้ย กลุ่มสายบางครับ วัฒนธรรมบันไดครับในการกินเส้นแบบเนี้ย ก็กินแต่น้อยครับ เอาพ่อเพิ่งแกงกิน เห็นแต่เขาย่ำปลากระป๋องนะครับ ในลอกว่าล้านวิวเอา นี่แกงนะครับเบิ่มเฉพาะคนมุกครับ ในเบิ่มเฉพาะคนมุกได้ไปน้องกับฝาก พี่น้องสู่ๆทุกคนนะครับที่ คอยติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะครับ อ่าให้เบิ่มเฉพาะคนมุกนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ สู่ทุกคนครับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดครับ ดีๆก็ขัดนะครับ ไปเรื่อยๆครับพาพี่น้องสู่กินแซ่บน้ำกันครับ ถึงมาใหม่เผื่อได้น้อยครับ ได้ก็ อืม จับพี่น้อง เปื่อยครับ พี่น้องขอโทษไปได้ว่า กินเร็วครับหน่อยครับ มันไม่นะครับเล็งครับเล็ง มันมันบ่ปานใดนะพี่น้องก็เลยบอกคอยนั่นนะครับขอโทษไปได้ว่า บอกคอยกินนะครับ โอเคแต่พี่น้อง เก็บบ่ทันกันครับ เลยสามชิ้นหน่วยในต้นมันครับ เสียออกแล้วครับ ตั้งแต่แก้อีกแล้วพี่น้องเนาะบ่ออก ผมลงหาเงื่อนเก่าครับ เกิดขึ้นมาน้ำพักน้ำกันอยู่เนี่ยอันนี้ก็มีต้นพริกครับต้นกะเพรา อีกนิดนึงเป็นพ่อผ้าแกงใส่บักฮุงครับพี่น้อง แต่บ่มีบักฮุงเลยครับ บักฮุงคือมะละกอนะครับ ถ้าบ่มีผักมีหยังเอาเนี่ยมันมีนะครับ แกงใส่บักฮุง แซ่บเหมือนกันครับโอ้พอเพิ่น ตัดหญ้าแล้วว่าเดี๋ยวเพิ่นบ่ได้ตัดของเพิ่นนะครับเพิ่นตัดให้ น้ำขางทางครับเพิ่น พลเมืองดีครับ โอ้เนี่ยครับพอ กศนครับสมัยก่อนนี่กับบ่แม่นแล้วเนาะครับนี่ครับ เป็นศูนย์ส่งเสริม การเรียนรู้นะครับเขาเปลี่ยนใหม่เนาะครับ ไปถามหากศนนี่ บ่เห็นได้พี่น้องซุมื้อนะ กินไปนำเว้ากันไปนำเนาะครับเอาความรู้ไปนำ นำใหม่ๆครับ ผมก็เว้าได้ซ้ำนี่แหละครับ ทำงานทำการศึกษาครับ หูแน่บ่หูแน่นะครับ ตอนนั้นภาคผู้หน่อยครับ เอามาครับ ขายไงครับ เราจะหาเท่ามาลาบสู่กินดูพี่น้อง เห็นเขามาขายประกาศซื้อจะเข้ามาในน้องเลยนะครับ โอ้ ตัวได้พี่น้อง ใส่มือ โอ้ยบวงก็มีนะครับซ่อนก็มี ครับ ตักบ่ได้นะครับ นี่เสียงมือครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยพ่อแม่น้องทุกคนนะครับ เสียงตัดหญ้าเสียงรถ บรรทุกเลยครับ ทางบ้านมีเบิร์ดโซเนล บ้านผอตัดหญ้า บ้านพยาบาลนี่ มีสิบล้อครับมีรถบรรทุกรถพ่วงครับ ขนส่ง แฟนเห็ดขนส่ง ครับปลากระป๋องพี่น้อง กระเจ้าย่ำผมแกงนะครับ แต่เศร้าจนจบนะพี่น้องเนาะโอ้ ขอโทษไม่ได้เลยครับถามมันขัดกันขืนนะครับ เขาคือเราครับเอาเอามือซอยนะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยนะครับ ยุบมาเลยเนาะพี่น้อง ทางบ้านกับเสียงเพลงพี่น้อง แต่ว่าใครอยู่เบาแน่หน่อย ยังใช้ใบพี่น้องสดกับข้าก็ลองข้อกัน โอ้โห พ่อแล้วพี่น้องอันนี้ มันยังน้อยครับบัฒนัดปันใดแต่ก็ กินอะไรอยู่ครับ จะได้มันอีกอะหมุนคนคนมุกนะครับขอฝาก ขอเป็นพี่น้องนะครับสู่สุขคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับกด subscribe นะครับให้กระเบื้องชนคนมุกนะครับ ครับผมยนก็ขอบคุณพ่อพี่น้องคนครับ ที่ มีการสนับสนุนกันเสมอมาครับตั้งแต่ เปิดที่แรกนะครับจนมาฮอดมื้อนี้นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะครับ เบิ่มจะพ้นคนมุกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ทุกคนนะครับ อ่าในกิริยาท่าทางนะครับ อ่าในการกินกับข้าวบ่สุภาพประการใดครับ ในมื้อนี้ครับเบิ่มจะพ้นคนมุกก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ